สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ SebaraZ ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ 3 นั่นเองนะคะทุกคน ใน EP นี้นะคะเราก็จะมาทำการสร้างฟาร์มพืชกันนั่นเองนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราจะได้มีผักกินกันนั่นเองเนาะบริเวณตรงนี้นะคะ เราก็จะมาทำการสร้างฟาร์มกันนั่นเองแล้วก็ข้างหลังตรงนี้นะคะ เราก็ได้ทำการถางพื้นที่เอาไว้แล้วนั่นเองนะคะ ก็คือได้ตัดต้นไม้แล้วก็ปักทอดไปนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปขยายเพิ่มอีกนอกรอบนะคะ พื้นที่ตรงนี้ บริเวณบ้านเรานะคะ ก็จะได้แบบว่าโล่งๆนะคะ ในอนาคตเนี่ยเราก็มีโครงการจะสร้างหลายๆอย่างนะคะ ทุกคน นี่เดี๋ยวเราก็จะมาสร้างฟาร์มพืชกันบริเวณแถวนี้เนาะซึ่งก่อนที่เราจะสร้างฟาร์มพืชได้นะคะ เราจะต้องมีเมล็ดพันธุ์พืชก่อนเนาะซึ่งเราเนี่ยจะต้องไปที่หมู่บ้าน NPC ค่ะ ก่อนหน้านี้นอกรอบเนี่ยก็คือเราได้ทำการไปสำรวจบริเวณแถวนี้มาแล้ว ก็คือที่พิกัด-700เนี่ยแหละเท่าไหร่เนี่ยแหละทุกคนไม่แน่ใจ <laughs> ก็จะเจอกับหมู่บ้าน NPC นั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็จะไปที่หมู่บ้าน NPC กันเลยนะคะ เราก็จะได้ไปเอาเมล็ดพันธุ์นั่นเอง ตรงนี้ก็เจอฟักทองนะคะ ก็เก็บไปนิดนึงเนาะเพราะเราจะได้เอาฟักทองเนี่ยไปปลูกกันนั่นเอง ที่บ้านเราเนี่ยมีแตงโมแล้วใช่ไหมก็โอเคเลยทุกคนเราจะได้ไม่ต้องไปหาแตงโมที่ไหนไกลนะคะ <laughs> โอเคนี่ถ้าเดินตรงมาตรงนี้ก็จะเจอกับ biome ใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่ง biome ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอกับหมู่บ้าน NPC ที่เรากำลังพูดถึงอยู่นั่นเองป่ะเราก็จะเดินไปกันเลยนะคะท่านผู้ชมไม่รอช้า ตรงนี้มีบีทรูทด้วยนะคะ ทุกคนก็ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตปล้นสักนิดนึงเนาะก็เก็บไปก่อนค่ะเผื่ออาจจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้นะคะโอเค เก็บแล้วก็กรุณาปลูกคืนกันด้วยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเราเนี่ยอุตส่าห์มาขโมยของเขาทั้งทีใช่ไหมคือถ้าจะไม่ให้ปลูกคืนเนี่ยมันก็ยังไงอยู่นะคะทุกคน ขออนุญาตนิดนึงนะคะตรงนี้เก็บไปให้หมดแล้วก็ปลูกคืนด้วยนะคะ ทุกคนปลูกไปแล้วก็ขอแครอทนิดนึงนะฮะโอเคฮะขอบคุณมากๆฮะเดี๋ยวปลูกคืนให้นะฮะโอเค เฮ้ว่าแต่หมู่บ้านตั้งใหญ่แต่แม่งไม่มีไอ้นี่เหรอวะไม่มีมันฝรั่งเหรอทุกคน เฮ้ยจริงจังปะเนี่ย <laughs> ไม่มี potato ฮัลโหลนี่คือเรากำลังตามหา potato อยู่นะคะทุกคนนี่ก็เดินวนมาแบบมาทั่วหมู่บ้านแล้วทุกคนโอ้ เจอ ravine ด้วยนะคะแล้วก็มีชาวบ้านตกลงไปตรงนั้นนะคะโอเคช่างมันละกันเนาะ ซึ่งเดี๋ยวนะมันไม่มี potato ไว้ทุกคนเนี่ยคือแบบเดินมารอบบ้านแล้วนะคะคือแบบเดินทั่วหมู่บ้านแล้วก็ยังไม่เจอ potato เลยเว้ยทุกคนโอเคค่ะไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราก็ค่อยไปหาเอาจากหมู่บ้านที่อื่นเอาก็ได้นะคะหรือไม่ก็รอ drop จากซอมบี้ก็ได้เนาะซึ่งเดี๋ยวเรานะคะก็จะปลูกเอาเท่าที่เรามีก่อนนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวตรงนี้ก็ขออนุญาตครับพวกนิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะไปถางพื้นที่บริเวณที่เรากำลังจะไปสร้างฟาร์มเนาะซึ่งฟาร์มของเราเนี่ยคือเราก็คิดเอาไว้ในหัวแล้วนะคะคือน่าจะใหญ่พอสมควรนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเตรียมพื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะคะทุกคน พอเปลี่ยนแอปตัดต่อมาตัดใน KineMaster แล้วเวลาแบบปรับ speed อะไรเงี้ยทุกคนมันดูไม่ค่อยแบบ smooth เท่าไหร่เลยอะทุกคน คือมันดูแบบแข็งๆอะมันไม่เหมือนแอปเก่าที่หมิวใช้อะทุกคน คืออันนี้หมิวตัดใน KineMaster นะคะ ซึ่งเวลาเร่ง speed คือมันเหมือนแบบมันอธิบายไม่ถูกเว้ยทุกคน คือทุกคนน่าจะเห็นภาพนั่นแหละนะ คือช่วงที่เราเร่ง speed อะน่าจะเห็นภาพอยู่ ตอนนี้ก็จำเป็นต้องใช้ KineMaster จริงๆนะคะทุกคน เพราะว่า แอปที่หมิวใช้ตัดมาก่อนหน้านี้คือแม่งกินพื้นที่มากๆเว้ยทุกคน มันกินพื้นที่หมิวไป 22 กิกอะแล้วคือหมิวจำเป็นต้องลบจริงๆนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์พื้นที่ของหมิวคือจะไม่พอแล้วนะคะ <laughs> แม่งตั้ง 22 กิก คือแบบมันเยอะนะทุกคน ใช่แล้วแบบคนที่มีโทรศัพท์พื้นที่น้อยอย่างหมิวก็คือแบบมันใช้ไม่พอจริงๆนะคะ ทุกคนก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้แอป KineMaster ไปก่อนนะคะ โอเค ประมาณนี้ก็ได้อยู่นะคะ เราก็ถ่างพื้นที่ไปเยอะพอสมควรแล้วนะคะ ซึ่งต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเริ่มสร้างฟาร์มกันเลยนะคะท่านผู้ชม จริงๆก็คืออยากจะลองทำฟาร์มรูปแบบนี้มานานแล้วนะคะ ทุกคนก็คืออยากจะบอกก่อนนะคะว่าการทำฟาร์มของเราเนี่ยจะไม่ได้เน้นประสิทธิภาพนะคะ หรือว่าเน้นการใช้งานนะคะ แต่ว่าเราจะเน้นที่ความสวยงามเป็นหลักนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราก็จะลองทำในรูปแบบที่เราอยากจะลองทำดูนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวตรงนี้นะคะ ก็ติดแถบดอกไม้สนไปรอบๆเลยนะคะ มันจะทำให้ฟาร์มของเราเนี่ยดูไม่โล่งจนเกินไปเนาะแม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ว่าแค่ฟาร์มข้าวเอาชีวิตรอดเริ่มต้นเนี่ยคือทำไมต้องสร้างให้มันอลังการงานสร้างขนาดนี้นะคะ แต่ก็บอกเลยนะคะว่าไม่อลังไม่ใช่หมิวนั่นเองนะคะทุกคน รู้สึกว่าพื้นที่ของเรานะคะ ในการสร้างฟาร์มมันไม่พอเนาะเราจะต้องขยายเพิ่มออกไปอีกนิดนึงนะคะคุณผู้ชม พวกก็จะพังแล้วค่ะทุกคน <laughs> บอกเลยนะคะว่างานนี้เนี่ยใช้พลั่วเยอะมากเลยนะคะผู้ชม โอเคมาเดี๋ยวเรานะคะ ก็จะมาทำการสร้างฟาร์มกันต่อนะคะเดี๋ยวขอครับกล่องเก็บของนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือของรกมากๆนะคะผู้ชมหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะสงสัยหรือว่าเกิดการตั้งคำถามอยู่ในใจนะคะ ว่าทำไมเราถึงต้องยกระดับฟาร์มขึ้นมาให้สูง1บล็อกนะคะ เพราะว่าความสวยงามล้วนๆเลยทุกคน นี่ฟาร์มของเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วนะคะ ก็จะทำเป็นลักษณะแบบนี้มาอีกอันนึงนะคะ นี่เราก็จะแบ่งออกไปนะคะ เป็นโซนๆนะคะ อย่างโซนตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นโซนข้าวใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแครอทค่ะ แต่ว่าตรงส่วนตรงนี้ที่เรากำลังทำนะคะ ก็จะเป็น potato นั่นเอง แต่ว่าประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยยังไม่เจอ potato เลยนะคะผู้ชม ตรงส่วนนี้เราอาจจะเว้นไว้ก่อนนะคะ จนกว่าจะเจอ potato นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปลูกอีกรอบหนึ่งเนาะ แล้วก็ตามที่หมิวคิดเอาไว้ในหัวนะคะ ก็คือจะขุดเป็นทางเดินมาแบบนี้ แล้วก็จะเอาบล็อกไม้ spruce แปรรูปนะคะ มาวางไว้นั่นเอง ก็ถามว่าทำทำไมก็เพื่อความสวยงามนะคะคุณผู้ชม <laughs> อย่ามายุ่งกับหมิวเลยนะคะ คืออย่ามาหักห้ามจินตนาการของหมิวเลยนะคะทุกคน ไม่แน่ว่ายิ่งสร้างไปสร้างมาเนี่ย ก็คือความคิดหมิวมันก็จะแบบเริ่มเลอะเลือนขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะคะทุกคนไม่แน่ว่าอาจจะได้สร้างอะไรที่แบบ คาดไม่ถึงแน่นอนนะคะทุกคน ก็ขออนุญาตมาตัดต้นไม้ spruce นิดนึงนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าที่บ้านเนี่ยไม่เหลือต้น spruce ให้ใช้แล้วนั่นเองนะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่านี่ลง add-on มาเพื่อมาทำร้ายตัวเองหรือเปล่า <laughs> ก็คือแบบด้วยความที่ต้นมันสูงอะนะแล้วเราจะต้องตัดให้หมดต้นไง ใช่ไหมเดี๋ยวมันจะไม่สวยงามเนี่ยเราก็ต้องแบบอย่างปีนขึ้นมาตัดอย่างเงี้ยแล้วกว่าจะถึงอะทุกคนมันตั้ง30กว่าบล็อกนะคะทุกคนแต่ว่าตัดต้นนึงเนี่ยก็ถือว่าคุ้มอยู่เนาะแต่ทางที่ดีก็คืออย่าหาลงน่าจะดีกว่านะคะผู้ชม แต่ถ้าเกิดคิดตามหลักความเป็นจริงนะคะ ก็คือไบโอมป่าบอเรียลเนี่ย มันเป็นต้นไม้ที่สูงเนาะคือป่าสนอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบสูงนะคะทุกคนก็คือเวลา เกม Minecraft อะไรอย่างเงี้ยเวลาอยู่ในไบโอมเนี่ยก็คือต้นไม้มันเตี้ยมันไม่เกิดความสมจริงมันไม่สวยงามใช่ไหมเนี่ยคือแบบลงไปเพราะว่าเพื่อความสมจริงล้วนๆเลยนะคะทุกคนโหแล้วยิ่งตอนหิมะตกเนี่ยคือแบบสวยมากนะคะทุกคนก็คือแบบอยากเข้ามาอยู่ในเกมมากๆเลยนะคะ ยิ่งถ้าใช้เป็นพวกแบบว่า Ray Tracing หรือไม่ก็แบบว่าShadow ใน PC อย่างเงี้ย ก็คือมันน่าจะสวยน่าดูเลยนะคะทุกคน แม่คือแบบมันขาวอร่ามไปทั่วเลยนะคะทุกคนก็คือน่าอยู่จริงๆ นี่ค่ะเราก็จะวางบล็อกไม้ spruce มาแบบนี้เลยเนาะเราก็จะปูไปเป็นทางเดินเลยค่ะ ซึ่งต่อไปเนี่ยหมิวคิดว่าเนี่ยจะต้องเดินทางไปที่ไบโอมทะเลทรายค่ะ เพราะว่าเราต้องการที่จะใช้กระจกในจำนวนที่มหาศาลเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะวางพื้นตรงนี้ให้เสร็จนะคะ แล้วเราก็ไปเจอกันที่ไบโอมทะเลทรายกันเลยเนาะ
2,000 years later.
และตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาที่ไบโอมทะเลทรายนะคะ ซึ่งห่างจากบ้านมากๆอู้ เฮ้ย กระต่ายอะไรอะตัวโคตรใหญ่เลยทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะใน Minecraft มีกระต่ายยักษ์ด้วยเหรอทุกคน เฮ้ยเพิ่งรู้อะเนี่ย จริงปะเนี่ย เฮ้ยน้องตัวใหญ่มากทุกคน คือกระต่ายตัวนี้น่าจะเขมือบหมิวได้ทั้งตัวเลยนะคะ ถ้า เราต้องการทรายมาจำนวนมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเอาไปเผานะคะ เพื่อจะได้เป็นกระจกนั่นเองนะคะ ซึ่งฟาร์มของเราเนี่ยก็จะสร้างลักษณะคล้ายๆกับโรงเพาะชำก็คือจะต้องใช้จำนวนกระจกเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะขุดไปเยอะๆเลยนะคะทุกคน คือถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมันยาวไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าระยะเวลาในการอัดคลิปนี้เนี่ยก็คือแบบเกือบๆ2ชั่วโมงเลยนะคะท่านผู้ชมเฮ้ยทุกคนเจอไบโอมใหม่ด้วยนะคะ ก็คือไบโอมนี้เนี่ยมันจะมาคู่กับไบโอมทะเลทรายค่ะ ก็คือไบโอมที่มีความแห้งแล้งนั่นเอง ดูสิทุกคนก็คือต้นไม้เนี่ยตายหมดเลยนะคะไปเดี๋ยวเราจะลองลงไปสำรวจที่ไบโอมนี้กันดูนะคะทุกคนว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั่นเองนะคะบล็อกนี้มันคือบล็อกอะไรอะทุกคนเราต้องใช้อะไรขุดเอ่ยเดี๋ยวลองขุดดูนะคะผู้ชมว่ามันคือบล็อกอะไรนะคะ โอเค บล็อก dry salt บล็อกเกลือแห้งเหรอ ไม่แน่ใจค่ะทุกคนหรือว่าดินแห้งเอ่ยแต่ว่าเกลือแห้งเนี่ยมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับดินแห้งใช่ไหม นั่นแหละมันก็น่าจะเป็นเกลือแห้งอะไรทุกคนไม่แน่ใจหรือว่าดินแห้งวะไม่พอนะคะทุกคนเรายังเจอ biome ทรายสีส้มอีกนะคะทุกคนคืออันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่า biome อะไรนะคะแต่ว่าอ่ะไหนๆก็มาแล้วขออนุญาตขุดทรายกลับบ้านนิดนึงนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเราอาจจะใช้ทรายเนี่ยไปทำประโยชน์อะไรได้นั่นเองนะคะคือไม่เข้าใจความไม่สมเหตุสมผลนี้เลยทุกคนก็คือทุกคนลองคิดตามนะว่าเนี่ยเราอยู่ biome เขตร้อน biome ทะเลทรายใช่ปะแล้วข้างบนดูนะคะทุกคน มันมีแสงออโรราได้ไงใช่ไหม <laughs> แม่งโคตรไม่สมเหตุสมผลแม่งโคตรไม่ make sense เลยนะคะทุกคนนั่นแหละมันเป็นแช่โด แม่อะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวขอกินอาหารนิดนึงนะคะทุกผู้ชมกำลังจะบอกเลยนะคะว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลยนะคะที่มีแสงออโรราไอ้เหี้ยตัวอะไรตีเดี๋ยวอ้าว you die โอ้โหบริการส่งถึงบ้านรวดเร็วทันใจต้องซอมบี้นะคะ <laughs> วันหลังไม่ต้องก็ได้นะคะคือแบบเกรงใจไง เพื่อเป็นการใช้เวลาให้คุ้มค่านะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการเผาทรายรอไว้เลยนะคะในระหว่างนี้เราก็เดี๋ยวจะไปสร้างฟาร์มกันต่อนั่นเองเนาะตรงนี้นะคะก็ขออนุญาตปลูกแคคตัสไว้ด้วยเนาะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะเอาแฟตตัส <laughs> อะไรวะแคคตัสไปใช้ประโยชน์อะไรเพิ่มเติมได้นั่นเองเนาะตอนนี้ก็ปลูกไปก่อนค่ะ นี่ตรงนี้นะคะหมิวก็ได้ออกแบบโครงสร้างของฟาร์มไว้คร่าวๆนะคะว่าจะทำแบบนี้เนาะโอเคก็เดี๋ยวจะทำไปให้เหมือนกับด้านนู้นเลยนะคะไม่รู้ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะท่านผู้ชมก็นี่แหละเราก็วางโครงสร้างเอาไว้เล่นๆนะคะไม่รู้ว่าเอ้ยมันติดบ้านไปหรือเปล่าทุกคน มันติดหลังคาเว้ยทุกคน ชิบหายแล้ว เราว่านะคะเดี๋ยวเราอาจจะต้อง ขยับเข้ามานิดนึงนะคะเพราะว่ามันติดหลังคาเนาะ ตรงนี้นะคะเหมียวก็ได้ทำการวางโครงสร้างเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็คิดว่าไม่น่าจะได้แก้แล้วนะคะเพราะว่าขี้เกียจแก้แล้ว <laughs> โอเคแล้วก็ได้ทำการลองวางกระจกไว้ด้วยนะคะทุกคนก็เป็นโครงสร้างนะคะแล้วก็ลืมไปด้วยนะคะทุกคนว่าเราไม่มีที่ขุดซิลทัสค่ะก็คือ เวลาเราขุดกระจกเนี่ยแล้วมันจะแตกนั่นเองนี่แล้วก็เลย ก็คงต้องวางกระจกไปอย่างนี้แล้วล่ะทุกคนก็เดี๋ยวจะวางไปให้ครบทุกมุมเลยนะคะก็จะวางกระจกมาอย่างนี้1ชั้นอย่างนี้นะคะทุกคนเราก็จะทำไปเรื่อยๆนั่นเองแล้วก็ที่สำคัญในการวางกระจกเลยนะคะเราก็ต้องระวังเรื่องการวางผิดเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะเราไม่มีซิลทัชแล้วก็นั่นแหละทุบกระจกแล้วมันจะแตกนะคะมันจะเปลือง คิดถูกหรือคิดผิดวะเนี่ยที่สร้างอย่างนี้เนี่ย <laughs> คือมันเปลืองกระจกมากๆเลยทุกคนก็คือไม่คิดว่ามันจะต้องใช้กระจกเยอะขนาดนี้แล้วมันเปลืองอะทุกคนคือจะแก้ก็ไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่านะเราก็ทำมาขนาดนี้แล้วเราก็ต้องทำให้เสร็จนะคะ ทุกคนไปสู้ๆค่ะทุกคน คือเรากลัวว่าคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วมันจะดูน่าเบื่อนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกทีตอนที่เรา เอ้ยเดี๋ยวเอาตกอีกแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเรานะคะจะข้ามไปตอนที่เราเนี่ยสร้างใกล้จะเสร็จเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะทุกคน โอเคนะคะ เราก็ได้ไปไบโอมทะเลทรายเพื่อที่จะไปขุดทรายมาเพิ่มนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกระจกของเรานะคะ ก็แทบจะไม่พอแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเผาทรายอีกนิดนึงนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ใกล้จะเสร็จแล้วนั่นเองนะคะผู้ชม ก็เหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะทุกคนมาเดี๋ยวเอามาเท่าที่มีก่อนแล้วกันนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะพอไหมนะคะ ก็เดี๋ยวเอามาสักประมาณนี้ก่อนเนาะ ก็คือมันอีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะทุกคนก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ นิดเดียวที่ว่านี่ก็คือแบบต้องปิดผนังด้วยนะ <laughs> นี่เดี๋ยวก็เหลือตรงนี้นิดนึงนะคะทุกคนแล้วก็ผนังตรงที่เราเว้นว่างเอาไว้นะคะ ก็ต้องติดกระจกด้วยเนาะนี่ค่ะตรงพื้นตรงนี้เราก็จะวางท่อนไม้โอ๊กมาแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่วางแบบนี้แล้วก็ตามด้วยบล็อกกระจกนะคะ ก็จะวางมาแบบนี้เลย แล้วก็ทำผนังแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆให้ครบทุกด้านเลยนะคะ แล้วเราก็จะกลับมาอีกรอบนึงตอนที่เราสร้างเสร็จเลยแล้วกันเนาะ
A few moments later.
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวก็สร้างเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตกแต่งเรียบร้อยอะไรมาทุกอย่างแล้วเนาะซึ่งอยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆเลยนะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงสร้างอะไรขนาดนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเล่นมาประมาณตอนนี้เกือบ 3-4 ชั่วโมงแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันตี 2แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะขอตัวไปนอนก่อนนะคะท่านผู้ชมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่เดือนหน้านะคะ